โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้พี่นพก็จะมาทำ คลิปแนะนำวิธีการ download โปรแกรม SketchUp แล้วก็วิธีการติดตั้งเนาะเพิ่มมีเพื่อน บอกถามมาว่าโหลดยังไงติดตั้งยังไงเนาะโอเค เดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็ ไปที่ Google ก่อนเนาะ Google นะครับ ก็พิมพ์ไปว่า SketchUp 2024 นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาเว็บไซต์ขึ้นมาเนาะเราก็เข้าไปที่ download SketchUp นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ sign in ก็สมัครเนาะมันก็จะมี buy นะครับ มี license ฟรีให้เนาะเราก็โหลดมาก่อน ดาวน์โหลด ตัวนี้นะครับ สำหรับ ใครที่เป็น Mac นะครับ ก็ดาวน์โหลดตัวบนเนาะเป็น Mac OS สำหรับของพี่นพใช้เป็น Windows ก็ แต่ตัวนี้พี่นพโหลดมาแล้วเรียบร้อยก็คลิกดาวน์โหลดไปนะครับ ตามวิธีการเนาะ พอเราโหลดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ตัวติดตั้งมาเนาะ ตัวติดตั้ง SketchUp มาเนาะก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ข้างหลังนิดนึง อันนี้ ของพี่นพเครื่องพี่นพติดตั้งไว้แล้ว เดี๋ยวจะลองติดตั้ง ให้เพื่อนๆดูอีกรอบ โอเคเขาก็จะรัน โอเค ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเนาะ รอเขาโหลดแป๊บนึง สักครู่ เขาก็โปรแกรมเขาก็ตัวติดตั้งเขาก็จะรันไปเรื่อยๆ รอสักครู่ เดี๋ยวต้องซื้อคอมใหม่แล้ว โอเค32จิกไม่พอเดี๋ยวเล่น128เลย ก็มาขึ้นมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเนาะเราก็ขึ้นไปที่ next นะครับตั้งเนาะ ของพี่นพ ของพี่นพมีติดตั้งไว้แล้วเนาะ พี่นพขอคลิกเป็นที่ reply แล้วกันถ้าเกิดใครยังไม่เคยติดตั้งไว้เนี่ยก็คือไปคลิกที่นั่นมันน่าจะเป็น install เนาะ พี่นพขอเป็น แพ้แล้วกันนะครับ เพราะว่า คือติดตั้งมาแล้ว เนี่ยนี่ลองติดตั้งให้เพื่อนๆดูก็กดเข้าไป ติดตั้งไม่ยากครับมี install repair and remove ประมาณนี้ครับ3ตัวเลือกเอาก็ถ้า install ใหม่ก็เป็น install ใหม่นะครับ เขาก็จะ install เข้าไปครับกด install รอซอฟต์แวร์ คือถ้าเกิด เราติดตั้งไปแล้วเนาะ ค่าที่เราตั้งไว้เนี่ยมันจะยังอยู่นะครับ ค่าที่ติดตั้งไว้ ผมลองสาธิตวิธีการติดตั้งให้เพื่อนดูแต่ถ้าเกิดคนที่ติดตั้งใหม่ ใหม่เลยก็ติดตั้งไปตามขั้นตอนเลยครับไม่มีอะไรครับกด next next ไปแค่นั้น ติดตั้งเสร็จ ใช้เวลานิดนึง เหมือนว่า ตัว repair นี่เหมือนว่าซ่อมแซมไปไม่ถอดโปรแกรมออกนะ เพราะว่าพี่น้องไม่อยากถอดเพราะว่า เดี๋ยว มันจะลงพวก extension อะไรใหม่ กับพวกตั้งค่าตั้งอะไรอย่างเงี้ย ใช้เวลานิดนึง ประมาณนี้ที่การติดตั้งเดี๋ยวรอให้เขาสุดก่อน เท่าไหร่ก็ไม่พอนะ หมายถึงว่า คนทำกราฟิกเนี่ย เท่าไหร่ก็ไม่พอแต่ว่าเครื่องของพี่นพเนี่ยพี่นพใช้มานานนะ ใช้มานาน คุ้มอ่ะ เครื่องหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นสเปคของพี่นพเนาะตอนนี้ที่ใช้อยู่จะเป็น Workstation CPU Xeon เนาะ จำไม่ได้แล้วประมาณ7 ปี 8 ปีเกือบ10แล้วมั้ง ประกอบมาตอนนั้น แรม32 จิกตอนนี้การ์ดจอเป็น RTX 3060 12 จิกเพิ่งอัพการ์ดจอมาเมื่อปีที่แล้ว การ์ดจอใหม่ แต่ อีกสักพักก็จะขยับแหละ เงินก่อน ยังช้าเลยเท่าไหร่ก็ไม่พอนะเพราะว่าซอฟต์แวร์มันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ซอฟต์แวร์พัฒนาไปเรื่อยๆอย่าง บางคนผมเห็นเขาประกอบกัน ร้อยแรมเท่าไหร่ตอนนี้128หรือเปล่า เห็นดูใน YouTube ในอะไรนะครับ แต่ว่า ประสิทธิภาพในการทำงานของ SketchUp เนี่ยก็เริ่มที่ 16 กิกนี่ก็ทำงานได้แต่ว่าจะ หนักๆหน่วงๆแบบเยอะๆไม่ได้ แต่ ถามว่าทำงานได้ไหม 16 กิกทำงานได้ ที่ไฟล์ Material ที่ไฟล์โอเคแล้วก็ไป Finish ที่ไฟล์ที่แบบ หนักๆเราใส่รายละเอียดโมเดลหนักๆเนี่ยมันก็จะหน่วงๆนิดนึง โอเคติดตั้งแล้วมาอย่างนี้เนาะ โอเคเขาก็จะได้มา2อันนะครับเป็นตัวเป็น3อัน มี โปรแกรม SketchUp นะครับแล้วก็มี Layout นะครับก็มีตัวอันนี้ ผมนบลงไป2ตัว 2022 กับ 2024 นะครับแล้วก็ดับเข้าไป ของพี่นพใช้ license นะครับ ซื้อก็ได้นะครับปีหนึ่งถ้า1 license ก็เฉลี่ยก็หมื่นกว่าบาท นิดๆโอเคก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาเนาะแล้วก็ไป Architect Metal นี่ เราก็จะได้หน้าโปรแกรม SketchUp ขึ้นมานะครับ นี่ในการติดตั้ง ส่วน การจัดหน้าตาการอะไรก็ไปดูใน EP ที่พี่นพสอน พื้นฐานเอาไว้เนาะในการจัดหน้าตาการจัดตั้งคีย์ลัด อะไร เป็นอะไรทำไมนะ เปิดโปรแกรมอ่านหน้าจอได้มามาแล้วเนาะ ใน EP ที่พี่นพทำไว้ก็จะมีการจัดหน้าตา การใช้เปิดการลง extension เนาะประมาณนี้ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ